ท่านที่เกิดในวันเสาร์กับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบนะครับเดือนมีนานะฮะเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ภาระอัดแน่นจริงๆนะฮะเพราะว่าวันหยุดก็ไม่มีแถมอยู่ตั้งสามสิบเอ็ดวันนะครับโอ้โหเดือนนี้เรียกว่าเล่นเอาหมดพลังกันหลายคนเหมือนกันนะฮะมาดูครับ เรื่องอะไรที่ต้องพบต้องเจอนะครับในช่วงสัปดาห์นี้บ้างคนเกิดในวันเสาร์นะครับเรื่องแรกครับมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะฮะเออนี่น่าสนใจนะครับมันมีข่าวดีๆเรื่องของเงินทองหรือโชคลาภนะครับ คำว่าเงินทองก็ถ้าคุณค้าขายโอเคมีกำไรถ้าคุณลงทุนมีกำไร หรือว่าถ้าจำเป็นต้องคุยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ หรือว่าบางทีนะ กำลังลุ้นนะฮะ เรื่องเงินบางส่วน เงินบางตัวออกไหมนะเงินจะเข้ามาหรือเปล่าเข้าบัญชีหรือเปล่าโอเคนะครับได้อย่างที่เราต้องการนะครับแต่อาจจะมีการเลทเลื่อนเล็กน้อยนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันมีข่าวดีเรื่องเงินแต่ว่าบางทีเขาเรียกว่าโชคลาภ มันมาได้หลายแบบอีกนะฮะบางคนเขาทำงานประจำเนาะเงินไม่ได้แบบมีเงินมารายวันค้าขายก็ไม่ได้ค้าขายเงินจะเข้ามาได้ไงก็ไม่ได้เข้านะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นโชคอื่น แฟนมอบของพิเศษให้ หรือคนซื้อของบางอย่างให้ หรือบางทีนะใช้จ่ายคุ้มค่าก็เกี่ยวนะครับ คุณซื้อของที่อยากได้มานานปกติราคาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ๆคุณได้ของที่แบบ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันเซอร์ไพรส์นะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตามนะฮะเออก็เรียกว่ามันเป็นช่วงที่ดวงดีนะครับในเรื่องของการหมุนเงิน ในเรื่องของการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในเรื่องของการรอคอยนะครับรายรับหรือเงินบางส่วนก็จะมีข่าวดีนะฮะ แม้แต่การซื้อของได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจนะครับ ปกติไม่ใช่ราคานี้เราซื้อแบบพิเศษจริงๆอะไรเงี้ยนะฮะโอเคนะครับมีข่าวดีเรื่องเงินนะต่อมาครับมันมีดวงเกี่ยวกับผู้ใหญ่เมตตาคนช่วยเหลือนะครับมันเป็นช่วงสัปดาห์ที่มีคนสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือนะครับสัปดาห์นี้ดีถ้าคุณมีเรื่องเดือดร้อน คุณลองดูว่าใครเคยช่วยเหลือเรามาก่อนท่านผู้นั้นยังสามารถช่วยเหลือเราได้อีก หรือแม้แต่จะใช้ไว้วานใครนะครับในช่วงนี้พยายามอยากจะให้คนมาช่วยนะครับในเรื่องต่างๆนานาโอเคมันก็มีคนมาช่วยทันเวลานะครับมันก็เป็นช่วงดวงดีดวงเด่นนะครับในเรื่องของคนเมตตานะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของเงินทองหรือเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องความรักอะไรก็ตามนะครับมันมีตัวช่วยมีคนช่วยแล้วก็แก้ปัญหาได้ทันเวลาเสมอนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับ ประการต่อมาครับอันนี้ต้อง เตือนนิดนึงนะฮะสัปดาห์นี้มีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะ อาจจะติดเชื้อคนรอบข้างหรือใช้ร่างกายเยอะไปหน่อยนะครับนอนดึกตื่นเช้ามีความเครียดแฝงทานอะไรที่ป่วยไม่สบายท้องไส้ปั่นป่วนหรือว่าโรคประจำตัวแปลว่าใดๆก็ตามนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ให้ระวังสุขภาพร่างกายจริงๆมันไม่ใช่แค่ตัวเรานะฮะที่ต้องระวังคือเป็นคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนะครับบางทีเหมือนกับหวยนะฮะไปออกทางคนใกล้ตัวหรือน้องเราพี่เรานะฮะป่วยไม่สบายแทนนะเป็นซมเลยนะครับนี่ฮะแปลว่าคนในบ้านเราคนในครอบครัว ระวังการป่วยให้ไม่สบายนะคอยดูแลคนใกล้ชิดด้วยนะครับหรือคอยเตือนอย่าให้ทำอะไรที่เสี่ยงๆแผลงๆนะฮะใครที่จะทำให้ร่างกายหรือว่าถ้ามีอะไรที่มันเสี่ยงๆต่อร่างกายป่วยไม่สบายหรืออุบัติเหตุหรือว่าเจ็บตัวคุณต้องเตือนทุกท่านนะครับโอเคนะเรื่องต่อมาคือจุดเด่นคือเรื่องของแฟนนะครับ มีข่าวดีเรื่องแฟนถ้าคุณมีแบบโสดอยู่คุยกับใครอยู่จะสนิทกันมากกว่าเดิมหรือถ้าคุณมีแฟนวานให้แฟนช่วยบางเรื่องนะฮะแฟนช่วยได้นะครับช่วยบางเรื่องอาจจะช่วยทางตรงช่วยทางอ้อมก็ได้ช่วยทางตรงแบบ ไม่มีตังค์ตังค์ไม่พอ ขอตังค์หน่อยอะไรกันนะฮะหรือช่วยทางอ้อมก็แนะนำหน่อยสิมีปัญหาเรื่องงานมีไอเดียความคิดแก้ปัญหาอะไรอย่างไรได้บ้างหรือเป็นที่ระบายความเครียดกังวลต่างๆให้กับเราได้นะครับ สัปดาห์นี้เซนส์แรงนะฮะความรู้สึกแม่นยำเรื่องต่างๆที่เราคิดว่าจะเกิดหรือเรื่องต่างๆคิดว่ามันน่าจะเป็นเป็นทางซ้ายหรือขวา A หรือ B มันจะตรงกับที่เราคิดนะครับเหตุการณ์ล่วงหน้าที่ยังไม่เกิดเราคิดเรื่องต่างๆมันจะมีความแม่นยำสูงนะฮะก็พอที่จะเชื่อเซนส์ตัวเองได้นะครับเลขมงคลครับมีดังนี้ฮะเก้า สี่ ห้า เจ็ดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขแปดสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีฟ้าเหลืองดำแล้วก็สีชมพูส่วนสีที่เลี่ยงๆคือสีแดงวันที่ดีครับมีวัน อังคารนะครับจันทร์นะฮะแล้วก็วันอาทิตย์ครับแล้วก็เรื่องของวันที่ติดขัดนะครับระวังนิดนึงครับคือวันศุกร์ครับฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีน ห้องครัวนะฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะฮะอะไรที่หมดอายุเอาไปทิ้งซะหรือเอาไปที่อื่นซะโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ